ช่วงรู้สู้โรคค่ะ ช่วงนี้นะคะจะพูดถึงก้อนเนื้อบริเวณคอค่ะ คือบางคนอาจจะมีอาการคอบวม แต่ว่าสงสัยว่าเอ๊ะเป็นอะไรนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาหาคำตอบกันค่ะ ร่วมพูดคุยกับนายแพทย์กฤษดาศิรามพุทธ ผู้อำนวยการศูนย์เวชศาสตร์อายุรวัฒน์ชะลอวัยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ
คุณหมอต้นคะพูดถึงบริเวณคอนะคะ
ครับ
ต้องบอกว่าอ่ะพอเรามีสรีระทุกอย่างปกติดีนะคะ
ฮะ อืมอืมครับ
แต่ว่าอยู่ๆวันนึงค่ะ อาจจะคอบวม หรือว่ามีกล้ามมือเหมือนมีก้อนอะไรอยู่บริเวณคอ
โอ้
อันตรายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ อย่างบางคนก็อาจจะไม่รู้สึกว่าเจ็บ
ครับ
รู้สึกเฉยๆ แต่ว่ามันบวมขึ้นมาค่ะแบบนี้
อืมครับ
หมอต้นคะ ถ้าเราคลำเจอก้อนเนื้อบริเวณคอ
ครับ
เกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างคะ
อืม อาจจะเป็นโหงวเฮ้งที่ดีก็ได้นะครับ เขาบอกว่าคางสองชั้นดีไม่ใช่เหรอฮะ
โอ้โหแต่มันอาจจะเป็นสองชั้นแค่ข้างเดียวอะค่ะ
อาจจะ อาจจะสองก้อนเออคุณต้นอ้อพูดถูก
ใช่ค่ะ
ไอ้ก้อนที่คอหรือว่าเขาเรียกว่า neck mass เนี่ยนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญเลยครับคุณต้นอ้อโดยเฉพาะในผู้ใหญ่ให้จำง่ายๆเลยว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเจอก้อนที่คอและถ้าเราเป็นผู้ใหญ่
อืม ค่ะ
ให้คิดว่าต้องเป็นเรื่องใหญ่ไว้ก่อนเสมอ ถ้าตราบใดที่เรายังไม่ตัดออกไปว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องที่หาสาเหตุได้นะเราต้องระวังเอาไว้ก่อนคิดไว้ก่อน
อืม ค่ะ
เพราะมันมีการศึกษาแล้วก็รายงานออกมาครับคุณต้นอ้อคือแพทย์เราเนี่ยจะรู้ดีเลยถ้าเมื่อไหร่เป็นก้อนที่คอเราต้องดูก่อนว่าเป็นตำแหน่งไหน
อืม
เป็นในจุดไหน เขาจะมีการแบ่งตาม anatomy ของคอ เช่น
ค่ะ
เหนือ hyoid bone นะครับ hyoid bone คือกระดูกอ่อนที่อยู่ตรงเหนือ
อืม
thyroid cartilage นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวเนี้ยก็จะเป็นก้อนอีกแบบหนึ่งใต้ลงมาก็เป็นอีกแบบหนึ่งหรือบางทีอาจจะเป็นต่อมน้ำเหลืองก็ได้ บางทีอาจจะเป็นต่อมน้ำลาย หรือบางทีอาจจะเป็นต่อมไทรอยด์หรือบางทีอาจจะเป็นซิสที่เรียก
ค่ะ
thyroglossal duct cyst ซึ่งเจอได้ตั้งแต่เกิดก็ได้นะเพราะฉะนั้นมันมีหลายแบบเลยครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นคืออวัยวะที่อยู่บริเวณคอ เราต้อง
สำคัญทั้งนั้นเลย
รู้ก่อนว่าส่วนที่บวมขึ้นมา หรือว่าก้อนที่เราพบเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหน
ใช่ครับ เยี่ยมมาก
เราถึงจะหาสาเหตุเจอว่าอาอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นแล้วสามารถบ่งบอกว่าเป็นโรคอะไรได้บ้างคะ
ก็ต้องดูครับคุณต้นอ้อว่ามันน่าสงสัยโรคอะไรอย่างที่บอกไปตำแหน่งอาการสำคัญนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
บางแบบเนี่ยถ้ามันมาแบบทรงอย่างแบดเลยนะก็คือเป็นก้อนที่แข็งนะครับ
อืม
แล้วยึดติด แล้วก็คลำได้เป็นแบบเหมือนกับโอ้โหเป็นก้อนที่แบบมารวมกันอย่างเงี้ยฝรั่งก็ใช้คำว่า
อืม
fix นะครับ แล้วก็มีลักษณะที่เรียกว่าเหมือนกับ firm คือแข็ง แล้วผมเติมให้อีกคำหนึ่งคือ fuse คือมา matted รวมกันเนี่ยอาจจะเป็นต่อมน้ำเหลืองที่มีปัญหาขึ้นมาก็ได้นะครับ
อื
ซึ่งพวกนี้อาจจะมาจากมะเร็งก็ยังได้
ม ค่ะ
นะฮะหรือการติดเชื้อบางแบบ อย่างเช่น เรื่องของเชื้อ ที บี หรือวัณโรคก็ได้นะครับ
อืม แล้วจะบวมบริเวณไหนคะ ถ้ามาจากต่อมน้ำเหลือง
ถ้ามาจากต่อมน้ำเหลืองจะเป็น area ของต่อมน้ำเหลืองนั่นก็คือตรง submandibular ก็คือใต้กรามเนี่ยครับนะฮะตรงนี้จะมีต่อมน้ำเหลืองอยู่ก็จะบวม คุณต้องลองนึกถึงเวลาเราเป็นสมมุติเป็นทอนซิลในปากเสียอ่าบางทีเราจะคลำได้ต่อมน้ำเหลืองตรงเนี้ย
ทอนซิล อา ใช่ค่ะ
สองข้างคอเนี่ยตรงใต้กรามเนี่ยโต ซึ่งอันเนี้ยต่อมตรงนี้ครับคุณผู้ชมมันไม่ใช่ต่อมทอนซิลนะฮะทอนซิลจะอยู่ข้างในปากต้องอ้าปากถึงจะเห็น แต่ต่อมนี้คือต่อมน้ำเหลืองที่โต ซึ่งถ้ามันเป็นต่อมน้ำเหลืองที่โตจากทอนซิลจริงพอทอนซิลหายไปแล้วต่อมนี้ควรจะต้องยุบลง นะฮะแต่ถ้ามันเป็นต่อมที่เคลื่อนขึ้นลงได้ตามลูกกระเดือกของเรานะฮะอยู่ใต้ลูกกระเดือกให้สงสัยเรื่องของไทรอยด์อาจจะเป็นก้อนที่ต่อมไทรอยด์ที่เรียก
อืม อืม
thyroid mass thyroid nodule นะครับหรือ
อ๋อ ค่ะ
thyroid lumps นะฮะ
ค่ะ และถ้ามาจากต่อมน้ำลายล่ะคะ
ถ้ามาจากต่อมน้ำลายก็ต้องดูว่าเป็นต่อมน้ำลายจุดไหนต่อมน้ำลายที่ใหญ่นะครับอันดับต้นเลยก็คือต่อมน้ำลายหน้าหู
อืม
parotid
ค่ะ
อ่าก็คือต่อมน้ำลาย parotid gland ซึ่งตรงเนี้ยมันจะโตขึ้นมาทำให้แก้มเราแบบนูนขึ้นมานะครับ
อ๋อ
ทำมันจะมีลักษณะนูนแล้วก็ย้อยลงมาตัวเนี้ย
ค่ะ
นะครับให้นึกภาพเหมือนกับโบท็อกหมดฤทธิ์นะครับมันก็จะเริ่มแบบมีย้อยมีนูนมาแล้ว
มีเหมือนมีก้อนย้อย ๆ ลงมา
ถูกถูกถูกใช่ครับมันอยู่หน้าหูหรือ pre-auricular area
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าเกิดมาจากเชื้อโรคอื่น ๆ ล่ะคะ ที่ทำให้บริเวณคอเราบวมมีไหมคะ?
มีนะครับคุณต้นอ้อมีนะฮะ บางทีเนี่ยในเรื่องของการติดเชื้อบางอย่างอย่างเช่นวัณโรคหรือแม้แต่เชื้อแบคทีเรีย
อืม
Streptococcus
ค่ะ
นะครับหรือ Staphylococcus ก็ได้หรือมีฟันผุก็ได้ครับก็สามารถทำให้เกิดต่อมน้ำเหลือง
อืม บริเวณคอ
บริเวณคออักเสบได้บางคนมีฟันผุอยู่ตั้งนานไม่รู้ตัวแต่คลำได้ก้อนที่คอก็เลยตกใจ
ค่ะ อืม อืม
ทั้งๆที่มันมาจากไอ้ฟันที่ผุนั่นน่ะเพราะฉะนั้นบางทีเวลาคนไข้ไปหาผมที่คลินิกนะฮะแล้วมีก้อนต่อมน้ำเหลืองที่คอเนี่ยอย่างแรกเลยเราต้องดูก่อนเป็นก้อนอะไรอยู่มานานเท่าไหร่ลักษณะก้อนแข็งแค่ไหนแล้วถามเขาว่ามีฟันผุไหม
อืม อืม
มีแผลในปากหรือเปล่าเจ็บคอไหมหรือมีเรื่องของบางคนเจาะหูมาก็มีต่อมน้ำเหลืองที่คอโตได้ฮะ
อืม ค่ะ ก็คือต้องมีการซักประวัติเบื้องต้นก่อนถ้าไปพบกับคุณหมอ
ใช่ใช่ครับคุณต้นอ้อ ใช่ครับ
ค่ะ อาการแบบไหนที่ถือว่าต้องรีบไปพบแพทย์เลยคะ?
โอ้ถ้าก้อนนั้นเนี่ยมันโตจนไปเบียดหลอดลมอย่างคนที่เป็นก้อนที่ไทรอยด์หรือ thyroid mass เนี่ยครับ
อืม ค่ะ
ก้อนที่ต่อมไทรอยด์สามารถไปเบียดหลอดลมทำให้หายใจลำบากหรือหายใจติดขัดได้
อืม อืม
อันนี้ก็ควรต้องรีบไปพบหมอละหรือว่าถ้าคลำแล้วเนี่ยไอ้ตัวก้อนของเราเนี่ยครับคุณผู้ชมมันกลายเป็นก้อนที่ดูมันแข็งอ่ะมันโตเร็วมันคลำแล้วขรุขระมันเหมือนกับมันมารวมกันเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะอันนี้ก็ต้องรีบหาหมอแล้วครับมันอาจจะเป็นต่อมน้ำเหลืองที่มา
อืม อืม
matted หรือมารวมกันจากการติดเชื้อจากมะเร็งที่ลามมาต่อมน้ำเหลืองก็ได้นะครับหรือถ้าในในเด็กก็เป็นได้นะคุณต้นอ้อในเด็กเนี่ย
อืม
ตัวซิสหรือว่า thyroglossal duct cyst เนี่ยหรือ branchial cyst ข้างๆคอเนี่ยมันติดมาตั้งแต่มันเป็นเหมือนกับตำหนิที่เป็นมาตั้งแต่เกิดอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็ควรให้คุณหมอดูสักนิดหนึ่ง
ค่ะ แล้วถ้า
นะฮะ
คลำเจอก้อนบริเวณคอที่มาจากมะเร็ง
ครับ
จะต้องเป็นยังไงคะ?
โอ้เห็นใจมากเลยคุณต้นอ้อผมเคยเจอนะ
อืมใช่ไหมคะ มันมีเคสเหมือนกันนะคะที่แบบเหมือนคนอาจจะมีอาการบวมบริเวณคอ
จริง
แต่ว่าไม่มีอาการเจ็บ
อืม คำถามนี้ดีมากเลยคุณต้นอ้อ
ก็ปล่อยทิ้งไว้เลยค่ะ ไม่เป็นไร เพราะว่าไม่ได้ รกระทบกระเทือนในชีวิตประจำวัน
อืม
เพราะเขาไม่ได้เจ็บปวดอะไรแต่ก็รู้สึกว่ามันไม่หาย
อืมก็แค่มีก้อน อืมแค่ดูกระจกแล้วรู้สึกรำคาญตาไม่เจ็บอะไรบอกเลยครับบางทีก้อนที่มันโตจากมะเร็งหรือก้อนต่อมน้ำเหลืองที่มาจากมะเร็งเนี่ยไม่จำเป็นต้องเจ็บนะครับแต่มันจะมีลักษณะพิเศษคือต่อมน้ำเหลืองนั้นเนี่ยหรือต่อมมะเร็งนั้นเนี่ยมักจะแข็ง
ใช่ค่ะ อืม อืม
มักจะ fix นะครับก็คือเกาะแน่นไม่ไปไหนปกติต่อมน้ำเหลืองคนเรา
อ๋อมันคือจะไม่ขยับเขยื้อนเหรอคะ?
ปกติต่อมน้ำเหลืองคนเรามันจะต้องแบบกลิ้งไปกลิ้งมาได้เขาใช้คำว่า movable นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็คือเลื่อนไปเลื่อนมาได้แต่ถ้าเกิดว่ามัน firm ก็คือแข็งมัน fix ก็คือติดแน่นมันดูใหญ่มันดูขรุขระเหมือนต่อมน้ำเหลืองมารวมกัน
อืม อืม ค่ะ
matted เนี่ยให้สงสัยเลยว่าอาจจะเป็นมะเร็งแล้วต้องรีบตรวจดูอาจจะต้องเจาะชิ้นเนื้อทำ
ค่ะ อ้อ
เอฟ เอ็น เอ
อืม
ดูดเอาเซลล์ไปตรวจอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อความรอบคอบ
อืม อืม เพราะฉะนั้นคือถ้าเรามีความผิดปกติเกิดขึ้นกับร่างกายตัวเอง เราเห็นอยู่แล้วว่าร่างกายเราเมื่อก่อนนี้ไม่เคยเป็นแบบนี้เลย
ครับ อืมวันดีคืนดีแก้มโยคอโตอย่างเงี้ย
เออ อยู่ ๆ ก็แบบ อะ คอบวมขึ้นมา
ครับ
เราก็ไม่ควรจะนิ่งนอนใจ ควรที่จะไปปรึกษาแพทย์ให้รู้ว่า
จริง
เออ อาการตรงนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าอะไร เพราะว่าเผื่อบางทีเนี่ยอาจจะเป็นมะเร็ง แต่ถ้าเราไปหาคุณหมอเร็วก็รักษาได้เร็ว แล้วก็รู้ก่อนเนี่ย เขาบอกว่ามะเร็งถ้าระยะแรก ๆ ก็รักษาหายได้
จริงคุณต้นอ้อพูดถูกเลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องเจ็บนะครับให้ย้ำเลย
อืม อืม
เจอก้อนที่คอเนี่ยไม่ต้องรอให้เจ็บแล้วไปหาหมอนะครับบางทีมันอาจจะสายไปครับ
ค่ะ แนวทางการรักษาสำหรับคนที่คลำเจอก้อนเนื้อที่คอ มีแนวทางการรักษายังไงบ้างคะ?
ถ้าเป็นไทรอยด์นะครับเราก็รักษาไปตามนั้นเลย
อืม
ดูว่ามันเป็นลักษณะไทรอยด์แบบไหนแต่มีเคล็ดลับให้สังเกตง่ายๆเลยว่าถ้าเรามีก้อนที่คออย่างที่สองที่ต้องดูคือเราอายุเกินห้าสิบไหมถ้าเกิดว่ามีก้อนที่คออายุเกินห้าสิบให้รู้เลยนะครับว่า
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก้อนนั้นเนี่ยไม่ปกติละอาจจะเป็นก้อนเนื้อที่ไม่ค่อยดีนักคือให้นึกไว้เสมอเลยครับถ้าตราบใดที่เราอายุเยอะแล้วมีก้อนที่คอเนี่ยให้ระวังไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นก้อนที่ไม่ค่อยดีนัก
อืม อาจจะเป็นมะเร็งก็ได้ใช่ไหมคะ?
ถูกต้องจนกว่าเราจะไฟเอาหรือว่าจะหาได้แน่ๆว่ามันไม่ใช่แต่ให้ระแวงแล้วก็ระวังเอาไว้ก่อนเพราะว่าจากรายงานเนี่ยมันจำง่ายๆเลยมันมีเลขห้าสิบเลยครับใช่ฮะพออายุมากกว่าห้าสิบ
อืม ส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ?
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก้อนที่คอเนี่ยไม่สวยละนะฮะและ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของไอ้ตัวก้อนที่คอเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากไทรอยด์อีกส่วนหนึ่งมาจากนอนไทรอยด์ก็คือเป็นส่วนที่ไม่ใช่ไทรอยด์เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูเรื่องไทรอยด์ไว้ด้วย
วิธีการป้องกันหรือว่าการดูแลสุขภาพของเราเนี่ยให้ห่างไกลจาก อ่า ก้อนเนื้อที่คอ หรือว่าความผิดปกติต่าง ๆ ที่จะเกิดขึ้นบริเวณคอค่ะ
อย่างแรกเลยครับคุณต้นอ้อผมสังเกตว่าคนไข้ที่รู้แต่เนิ่นๆเนี่ยคือคนที่สังเกตตัวเอง
อืม
หรือสังเกตคอตัวเอง
ค่ะ
บางทีเนี่ยครับมันอาจจะเป็นก้อนทิพย์ก็ได้นะครับอย่าเพิ่งกังวลเสมอไปนะคุณผู้ชมเวลาที่เราดูคอไม่ได้หมายถึงว่าจะให้เราระแวงและจ้องแต่คอเราหรือคอใครนะฮะเพราะว่าบางทีเนี่ยไอ้ก้อนพวกนี้เนี่ยมันคือกล้ามเนื้อก็ได้อย่างตรงคอคนเรามันจะมีกล้ามเนื้อข้างคอเป็นกล้ามเนื้อที่พาดลงมาใครที่ออกกำลังกายจะรู้เลยครับมันจะมีกล้ามเนื้อเท่ๆตรงนี้บางทีถ้าคนที่ออกกำลังเยอะๆมันก็เห็นเป็นก้อนเลยนะแต่ไม่ได้ผิดปกติ
อืม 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 อืม
แต่ว่าถ้าเราเห็นมันมีก้อนที่โตขึ้นมาข้างใดข้างหนึ่งหรือตัวไทรอยด์เนี่ยเวลาเรากลืนน้ำลายแล้วมันเห็นลูกที่ผิดปกติเป็นก้อนงอกออกมาใช่แล้วมันขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยอันนี้ครับก็คือรีบไปหาหมอให้ดูได้ละ
ใหญ่ อืม
มันจะเห็นได้จากเราก่อนโดยที่ไม่ต้องให้ใครมาทักเพราะจากประสบการณ์ที่ผมเจอนะคุณต้นอ้อส่วนใหญ่เนี่ยจะมาหาหมอเวลาที่ถ้ามีคนทักบอกอ้าวเธอคอโตนะ
อืม
เพราะว่า
เหมือนตัวเองก็ไม่รู้ เพราะมันไม่เจ็บใช่ไหมคะ?
อืมอืมเพราะเราเห็นตัวเองทุกวันไงคุณต้นอ้อแล้วเราก็รู้สึกว่ามันชินน่ะแต่พอเพื่อนน่ะพอนานๆเห็นเขาจะเอ้ยนี่คอโตนี่ควรจะไปตรวจไทรอยด์หรือควรจะตรวจต่อมน้ำเหลืองหรือบางคนเวลาเป็นทอนซิลอักเสบแล้วคลำเจอก้อน
อืม อืม อืม
นะครับพวกนี้เนี่ยก็อย่าเพิ่งไปคิดว่าเป็นมะเร็งเสมอไปเพราะมันคือต่อมน้ำเหลืองที่โตได้จากการอักเสบในคอเพราะฉะนั้นรักษาหวัดให้หายรักษาฟันผุให้ดีแล้วลองดูอีกทีว่าก้อนนั้นหายไหม
อืม
ที่ผมเจอส่วนใหญ่นะจากที่ผมเจอหายครับคุณต้นอ้อพอรักษาไปตามต้นเหตุที่มันอักเสบแล้วก็หาย
อืม อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สำหรับใครที่อยากดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะ
ครับ
คือนอกจากเราดูแลสุขภาพองค์รวมอื่น ๆ แล้ว คือเรื่องของอาหารการกิน เรื่องของการพักผ่อน เรื่องของการออกกำลังกาย ดื่มน้ำให้เพียงพอแล้ว แล้วก็ไม่เครียดนะคะ ดูแลตรงเนี้ยดีแล้ว และเราต้องหันมาสังเกตความผิดปกติในร่างกายของเราด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะบางทีเนี่ยดูแลทุกอย่างดีเลย แต่ว่าลืมสังเกตความผิดปกติในร่างกายของตัวเอง ก็อาจจะทำให้ เราแบบพลาดหรือว่าคาดไม่ถึง <chuckles> คาดไม่ถึงนะ
ลืมดูคออ่า อ่า
เราอาจจะป่วยก็ได้เหมือนกัน แล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ คือการตรวจสุขภาพประจำปี จะเป็นตัวที่ช่วยให้เราเห็นความผิดปกติในร่างกายของเรา แล้วก็รักษาได้อย่างทันเวลาด้วยนะคะ
หวังว่าวันนี้คงแบบคุณผู้ชมคงไม่คลำคอกันด้วยกันหายใจหายคอไม่โล่งไม่ต้องกังวลขนาดนั้นนะ
คำคอเนี่ย <chuckles> ดูแลสุขภาพ
ถ้ามี ใช่ใช่ดูแลสุขภาพอย่างที่คุณต้นอ้อบอกครับแล้วก็ถ้ามีก้อนที่คอเนี่ยเราคลำได้แต่อย่าไปคลำบ่อยเพราะหลายคนเนี่ยครับชอบคลำบ่อยแล้วพอมันอักเสบเนี่ยครับมันก็ยิ่งบวมขึ้นก็ยิ่งกลัวมากขึ้น
อ๋อยิ่งกังวลแล้วก็เครียดเลยนะคะ
ใช่ไม่แน่ใจก็คือไปตรวจซะแค่นั้นเองครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ นายแพทย์กฤษดา ศิรามพุชค่ะ ที่มาให้คำแนะนำดีๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณคุณผู้ชมครับ